ตอนนี้ก็พดอะไร เอาผักมาเชื่อบัดนี้ ยอดผัก
เต็มกระดูก กระดูกไข่เมีย ยำแบบว่าละเหมือน น้ำน้ำมัน กราบทักทายสบายดีพี่น้องหมดชุคูชิวคนทางเมืองไทยและฝั่งลาว พอแล้วก็มาเบิ่งมาส้มติดตามน้ำเดียวนะมันต้นก็มันมีงามไปเลย อันนี้ก็มีแต่หญ้าหมดพี่น้องเอ้ย มันต้นก็มีเห็นเลย
อ่าสบายดีมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวหญ้าอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ออกมาเบิ่งโซนนะ เบิ่งโซนมันต้นกับรัตนาเพิ่น รัตนาเพิ่นก็ลองทักทายสบายดีกองเบิ่งนะ
ลายนี้
มันต้นก็
ยากอะ
ก็ถือว่าโอเคอยู่มันต้นก็พี่น้องเอ้ยนี่ มามาเอายอดมาโบบนะ เอาเมื่อแกงกินหรือว่าลวกกินก็ได้
นี่มาโบบมา
นี่ โอ้ กำลังแตก ยอดออกมานี่ มาหาเลาะเอายอดมาโบบพี่น้องเอ้ย โหเอิ้นโซนกะ บ่อนนี้ก็ถือว่าเป็นอยู่เดี๋ยวนี้ก็ก็ ไปอีกบ่อนมันก็หก ตอนนี้มันต้นขึ้นท่านได้เดี๋ยวนี้นะ อืม อันนี้ยอดนี่ ตัวนั้นจะเป็นมันต้นเก่า ที่มันยังบ่ได้กลปีที่แล้วฮะ
หนาก็เพียน
ก็ไปหาเลาะอันเก็บ ผักมาบวบนะอันนี้
พักหมูพักมาอื้อ
มามาเบิ่งมาเบิ่งอยู่แถวนี้มันจะ
ยอดแตง
หญ้าก็ขึ้นหลายมันต้นก็บ่อ้อนะเพราะว่า พันธุ์มันต้นก็ พันธุ์บ่ดีนะ กกมันล่ำมันก็ล่ำเหี่ยวล่ำอันนั้นนะ มาปลูกก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยนะฮะเป็นมะลอกปอกแป๊กขึ้นดามอัน แล้วก็หญ้าทั้งหมดแถวนี้ก็ มันบ่ค่อยออกเลยแถวนี้ จักมันสิเป็นตะได้หรือบ่ละ ปีต่อมาก็ได้จักสิได้ก้นหรือบ่ละนี่ นั่นบอกโบบ เครือแตงก็ลายอยู่ปุลานะมีท่านเป็นแตงก็ได้ แตงกิ่ง นี่ ป้าแตงกะ ป่ามันยังบ่ทันใหญ่ปานใดป่าน้อยอยู่พูนี่ก็แม่นป่าแตงอีแถวนี้ก็อืมบ่เห็นเป็นมะเลยนี่นะ
โอ้ยมาแดงเลย
ก็สิเลาะๆไปเบิ่งแถวนี้ละแถวนี้ก็ปุลายได้มันต้นนะมันมีอ้อนะนี่อ้อดำอันนี่
มีเป็นแต่แถวนี้ป่าเลยมีเห็นแต่ยักนู่น
โอ้
ป่า
ยนะฮะไอ้ก็กว้างเติบแต่มันต้นก็อ้อบล็อกปอกแป๊กพี่น้องเอ้ยนี่ยอดเครือบวบแถวนี้ก็
จะโน่นก็มาเนี่ยคนนี้
น่านี่ดี
จะโน่นมีทางไหนมาก่อนก่อนสิ
เออเป็นอยู่นะ เป็นอยู่นะนี่คือป่านี่เป็นอยู่แตงนะนั่นนี่ยังน้อยอยู่ดอนี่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 
มันเอาเข้ามา
แตง
พอมือแล้วก็มือมืออ่อนคือเย่
เนาะนั่นก็มาเนี่ยเตียวไรปืนบนหัน
ชี้มือใช่มัน
ฮะสีก็ไม่ได้
ไหนมานี่
พูดตัวนั้นตัวนั้น
มาขี้ฮอนเอาก็
ตัวนั้นเชิงเบอร์นั่นนะ
น่ะนี่นี่
อืมเบอร์นี้เบอร์นี้เออเออ
น่ะ น่ะนี่ก็น้อยนึงเดี๋ยวนี้ก็ยังน้อยนึงจะไปใช่ละ
ก็เป็นอยู่เลยป่านี่จะ
เป็นถอยน่ะน้อยนั่นไงน่ะน้อยตีนใช่ปะ
อืมเด็ดมันไม่ยอดอะไรนะยอดแตงนี่นะไม่ใช่แกงไก่เลย
หยอดนะเลยหยอดเลยก็มีแต่ดอก
โอ้ยเลอะยอดมีมีดอกไม่มีมีแล้ว
ดอกมันหลายมันเป็น
อืมแตงกิ่งนะนี่ยอดแตงกิ่งเอามือแกงก็ได้เลยยอดนี่นะแกงชื่อแกงไก่นี่
แดงๆเป็นก้นหดก้นเห็ด
หาเด็ดเอายอดแตงกิ่งกระแถวนี้ก็เอออยู่งามอยู่แถวนี้ก็ได้มันต้นไปตะดาก็บ่มีพี่น้อยบนอ้อบนมีอ้อมันต้นก็ได้เพราะว่าฝนนั่นตกปีนี้นะตอนเริ่มเข้าหน้าฝนนะพันมันต้นก็ตายไปนำปลูกก็มันบ่ขึ้นเด้ ฮะ ตอนนี้ก็ถือว่ามาฮอดเฮือนแล้วได้ นี่ผักก็ ก็ได้อยู่ได้ผักกันนะนี่ ที่มีมักแตง มะผักมะแตงนะนี่โอ้ยเห็ดดอกหนึงพี่น้องเอ้ย ฮะ ตอนนี้ก็ ล้างยอดผักก่อนนี่ ยอดมักแตงตัวนี้นะ อ่ะขนยโบบ แกงเสือไก่พี่น้องเอ้ย นี่ก็จะเป็นน้ำจะนางนะ ตัวนี้ก็จะเป็นไก่ นี่ก็มะเขือ ตำแล้วนะ
เถาะน้ำลงนี้อย่าเถาะได้เป็นพอแล้วนะเป็นที่ตมนะ มาลิ้นนะ เถาะไม่ได้
ลงไปเลยไก่นี่ก็ ตัวชนจะนาง มาคิดก็ลงไปนี่ เจียว โอ้น้ำ ตอนนี้ก็พดอะไร เอาผักมาเชื่อบัดนี้ ยอดผัก ยอดมาโบบยอดมักแตง มีแต่รอทาให้ยอดผักมันยุบลงแล้วก็สุกแล้วก็ ปรุงเลย ตอนนี้ก็ ผักก็ได้สุกแล้วได้ยุบแล้วได้ บาดนี้กินข้าวง่ายนำกันพี่น้องเอ้ย
บ่ายสองโมง
ฮะ
ง่ายบ่ายโมง
เออบ่ายโมงสองโมงแล้วข้าวง่ายกะแกงไก่เชียงยอดผักพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ <laughs> ก็ลองด้วยได้เพื่อขยะก็ตอนนี้ขาดอะไรก็คือข้าวเหนียว
นี่ก็โอ้โหก็บัง
โอ้โห
ลืมอันนี้ก็
แกต้องมีชื่อต้องชื่อ
มีหางก็มี
อืมโอเคครับอืมยอดมังแตงบรรยากาศก็เป็นร้อนๆมื้อนี้นะ
ฮะเออเราเออข้างข้างข้างเขาเขาแต่มันบุกเลยใช่
อืมอืม ว่าสิชูเย็นๆฉันดอก ฮ้อนช้ำ ว่าสิชูฮ้อนๆเย็นช้ำ ทอดผัก อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ จะได้จบและจะได้ถ่ายให้ ทุกคนได้เบิ่งแต่เพียงส่ำนี้ละ เอาไว้โอกาสหน้าหรือว่าคลิปหน้าจึงมาพบพ้อกันใหม่